เปรี้ยวบอกไอ้สัตว์ อันนี้พิซซ่าหน้าอะไรครับ
อันนี้ปลาแซลมอนนะครับปลาแซลมอน
อ๋อ
หน้าปลาแซลมอน มีด้วยเหรอครับ
โอ้ยมีที่นี่ที่เดียวครับ
อ๋อโอเคครับ
โคเรียครับ
อ้าปากกว้างๆครับอ้ามเลยครับ
เฮ้ยเกิน
มือเร็ว15 วิดิ ปะเกอ เออ
No more. I wanna but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party. Touch, touch, touch. But I got nobody here on my own. I wanna but I'm broken hearted. Cry, cry,
หมดแก้วเลยหมดแก้วเลย
ไปฟังใครทั่วฟัง อะไร หายไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ย เมาอย่างว่ามึง
พรุ่งนี้อย่ายุ่งคือเขาอีกัวทำอะไรนี่ เนาะอีกัวทำอะไร
กลัวทำไรกลัวทำไร
ทำไรทำไร เอาแล้วเธอจะเดินกลับหรือไง
สวยวะ
ไม่เป็นไรเดินกลับก็ได้
ดังดังเลยนะเนี่ยพวกนี้ ลงโซเชียลแคมนี่มึงดังเลยนะเนี่ย
อย่าหาทำแฟนซี
หมอคงหมอคง
บ้าน แล้วโจกเงินใจเราหรือว่าเนี่ย กูเราว่าเดี๋ยวเป็นแค่ค่ะ ไหนหมดจะเจอ
อันนั้นคือกระบองใช่ไหม
อะไรฟ้าไปวันนั้นถูกมากเลยมันเกิดยี่ฟ้า ยี่ฟ้ายี่ฟ้าเราไม่เชื่อมกันได้ไหมแบบเปิดปกติจะหมุนได้ไรเขาก็ไม่ได้ใส่เงิน ตายก่อนเลยเนาะ ใส่แน่ว่า